อ้วนพ่อ เราไปดูอ้วนใช่ไหม
ครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะให้ดูกันหลังจากที่น้ำ ลดลงไปแล้วนะฮะ ก็เพราะสักประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้วนะที่นี่ก็ ผืนน้ำนะผืนน้ำ ในร่องคูน้ำนะครับกับร่องสวน มันกลายเป็นผืนเดียวกันหมดเลยเพราะว่าฝนตกลงมา ติดกันนะครับประมาณ4 หรือ 5 วันแล้วก็มีน้ำขังนะก็จะมาพาไปดูกันนะวันนี้ว่า หลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ย2 สัปดาห์นะหลังจากที่น้ำลด มีต้นไม้หรือต้นอะไรนะครับที่มันร่วงหรือมันรอดมั่งในระหว่างที่น้ำท่วมที่นี่ตอนที่ฝนตกหนักก็พยายามระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดโชคดีที่น้ำทะเลมันไม่หนุนถ้าน้ำทะเลหนุนที่นี่ก็อาจจะท่วมอยู่ประมาณ4 หรือ 5 วันเหมือนกันแต่ปีนี้โชคดีหน่อยเพราะว่ามันน้ำทะเลมันน้อยแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำออกไปได้ภายใน2 วันน้ำก็เริ่มแห้งนะครับเริ่มแห้งแต่ก็ยังมีแฉะๆอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า วันนี้นะมีอะไรนะที่ ในสวนที่มันรอดอยู่บ้าง มาดูอัน ต้นแรกนะมะม่วง ก็เป็นปกตินะไม่แสดงอาการอันนี้เป็นมะม่วงต้นสูงมาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้มันเตี้ยหน่อยนะเป็นมะม่วงที่ เปลี่ยนยอดแล้วก็เสียบยอด อันนี้ก็น้ำจมนะครับ แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการมะม่วงนะฮะ ก็คือรอดทุกต้นแม้ที่จะต้นเล็กกว่านี้ที่ผม ปลูกเมล็ดกันไว้เดี๋ยวนะไปดูนะต้นเล็กกว่านี้ก็ยังรอดนะ ส้มโอทับทิมสยาม อันนี้ลงปลูกได้เดือนเดียวน้ำจมเลยเหมือนกันนะเนี่ยดูนะ ระดับน้ำ ขึ้นมาประมาณนี้ เนี่ย รอดนะครับ รอดนะไม่ร่วงนะครับสำหรับส้มโอก็ ทนต่อน้ำได้ดีในระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ครับ โดนทุกปี สำหรับฝรั่งนะโดนทุกปีแล้วก็ ไม่ตายแล้งไม่ตายน้ำท่วมไม่ตายนะฝรั่งใครมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำท่วม ทุกปี แนะนำเลยนะฝรั่งเป็นตัวเลือกที่ น่าปลูกมากแล้วก็ทนต่อ สภาวะน้ำท่วมนี่ผม ห่อไว้นะ เนี่ยลูกเริ่ม ย้อนแสงขอดูเนี่ยครับ ใช้ตะข่ายลองทดลองใช้ตะข่ายห่อดูนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เคยห่อกับถุงแบบนี้แล้วมันโดนน้ำเยอะๆมันก็จะเน่านะก็ ทดลองเอาตะข่ายเนี่ยครับ ตะข่ายที่เขาห่อผลไม้เนี่ยครับห่อส้มห่ออะไรพวกนี้ครับ ก็ลองเอามาดูเนี่ย ก็ยังไม่เห็นหนอนหรือแมลงเข้าเจาะนะ ฝรั่งนะทน นี่ก็มะม่วงเสียบยอดมะม่วงนี่อยู่สบายทุกต้นครับมะม่วง ต้นยิ่งใหญ่เนี่ยยิ่งไม่ต้อง กังวลนะครับในเรื่องของน้ำ ที่จะทำให้น้ำจมแล้วมันตายอันนี้ติดดอกนะครับขนาดน้ำท่วมอยู่ประมาณสัก30เซนนะ1 ฟุต ท่วมตรงโคนขึ้นมาเนี่ย ประมาณ1 ฟุตนะประมาณนี้แต่ มันออกดอกในระหว่างที่น้ำจมน้ำท่วมพอดี ก็ยังอยู่นะยังติด2ลูก ดอกนี่ออกเยอะมากแต่ติด2ลูก ไผ่ ซางหม่นนะครับแสดงอาการเล็กน้อยใบ เริ่มออกมา เนี่ย ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับก็แสดงอาการเล็กน้อย สำหรับไผ่ซางหม่น